สี่จุดที่คุณต้องมากราบสักการะนะคะมาเส้นทางมังกรสี่ที่นี้พลิกชีวิตเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนค่ะจุดที่หนึ่งนะคะเรายืนอยู่ตรงบริเวณวัดโพคุณขาตรงนี้ค่ะจุดนี้เรียกว่าประตูพลิกชีวิตหรือประตูที่เป็นซุ้มจีนประตูนี้ค่ะมีความเชื่อประตูเนี่ยใครเดินก้าวเข้าไปจะสมความปรารถนาออกมาพลิกชีวิตเป็นมหาเศรษฐีและโชคดีค่ะวิธีการทำอย่างไรชมกันเลยค่ะก่อนที่จะเดินเข้าไปนะคะเราต้องตั้งจิตอธิษฐานก่อนค่ะขอให้ข้าพเจ้านะคะเดินผ่านเข้าไปประตูนี้มีสมหวังตามความปรารถนาข้าพเจ้ามีพลิกชีวิตมีสิ่งดีๆค่ะเวลาเข้าให้เข้าซ้ายคุณขาหลังจากก้าวเท้าซ้ายเข้าไปแล้วค่ะก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะต่อหน้าองค์พระค่ะขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากหนี้สินและความทุกข์ทั้งปวงค่ะแล้วก็ให้หมุนขวานะคะและเวลาอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยค่ะให้เข้าซ้ายออกขวาค่ะเมื่อเราเสร็จนะคะเราออกขวาเพื่อให้เราค้นพบและพบเจอชีวิตใหม่ค่ะสาธุสาธุสาธุขอให้ข้าพเจ้านับจากนี้เป็นต้นไปขอให้พลิกชีวิตเป็นมหาเศรษฐีด้วยเถิด ก้าวขวาออกนะคะเข้าซ้ายออกขวาเพียงเท่านี้ทุกอย่างจะดีนี่คือจุดแรกนะคะที่เราจะเดินสายเรื่องของเส้นทางมังกรสี่จุดค่ะจุดที่สองจะเป็นที่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมขาจุดที่สองค่ะจุดวัดกัลยาณมิตรนะคะหรือวัดซัมปอกงคุณขาเป็นจุดที่มีประตูพลิกชีวิตจุดที่สองที่เรากำลังจะมาเดินสายตามเส้นทางมังกรกันไปเลยค่ะ และตรงจุดนี้นะคะเป็นจุดที่สองค่ะหลังจากที่เรามาจุดแรกคือจุดตรงวัดโพค่ะคุณขาจุดที่สองนะคะเป็นลักษณะประตูพลิกชีวิตเป็นประตูลักษณะแบบนี้เป็นจุดที่สองคุณขาหลักเกณฑ์เดียวกันค่ะวิธีการนะคะให้เข้าซ้ายค่ะนะคะเข้าซ้ายขอให้ข้าพเจ้าเจอเจอสิ่งดีๆนะคะพบเจอสิ่งดีๆมากมายค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ก้าวขวาออกคือเข้าซ้ายออกขวาคุณขาการออกขวาเปรียบเสมือนการเปลี่ยนชีวิตใหม่คุณขาวิธีการค่ะขอให้ข้าพเจ้านับจากนี้เป็นต้นไปขอให้พลิกชีวิตเป็นมหาเศรษฐีค่ะแล้วก็ก้าวออกนะคะคุณขานี่คือจุดที่สองค่ะการที่เราแนะนำในแต่ละจุดนะคะมีทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนี่คือเพียงแค่สองจุดคุณขาสองจุดนี้เป็นจุดประตูพลิกชีวิตนะคะซึ่งแนะนำเลยค่ะคุณขาเดี๋ยวไปครบสี่จุดค่ะจุดที่สามเป็นจุดที่ไหนอย่างไรไปชมกันเลยค่ะจุดที่สี่นะคะเป็นจุดแท่นพระบรรทมของพระเจ้าตากสินค่ะคุณขาวิธีการเป็นอย่างไรเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะสำหรับจุดที่สี่นะคะเรามาตั้งจิตอธิษฐานค่ะณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะมากล่าวคำถวายสักการะและบอกท่านว่าเราขอลอดเตียงบรรทมของท่านขอให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ค่ะแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะจุดที่สามนะคะเป็นการลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมีเป็นจุดที่สามค่ะที่อาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยมาให้ครบสี่จุดนะคะเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลในปีมังกรค่ะข้าพเจ้าขอบารมีนะคะณพระแท่นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีขอให้ท่านประทานพรให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากหนี้สินและความทุกข์ทั้งปวงขอให้พระเจ้ารอดและพลิกชีวิตเป็นสิ่งดีๆขอให้ชีวิตข้าพเจ้าพลิกและเป็นมหาเศรษฐีด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ท่านผู้ชมเจ้าขานี่คือเป็นจุดที่สามนะคะกับการมาเพื่อจะเสริมสิริมงคลตลอดปีมังกรคุณขาเดี๋ยวจุดที่สี่จะเป็นจุดที่ไหนจุดสุดท้ายเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะจุดที่สี่ค่ะนะคะเป็นจุดสำคัญหนึ่งจุดสุดท้ายนะคะคุณขาอยู่ที่วิหารน้อยพระเจดีย์จุฬามณีค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบลอดนะคะแท่นพระบรรทมของรัชกาลที่สองคุณขาเพื่อความเป็นสิริมงคลในจุดที่สี่เดินทางกันเลยค่ะ จุดที่สี่นะคะที่เราจะนำทุกคนมากราบสักการะเพื่อเป็นการเริ่มต้นพลิกชีวิตตามที่ฉันว่าไว้ตอนต้นคุณขาปีนี้เป็นปีมังกรคุณขาปีมังกรเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถนะคะเดินเส้นทางมังกรมังกรเปรียบเสมือนฮ่องเต้คุณขาดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยค่ะสี่จุดนะคะจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆส่วนจุดที่สี่ค่ะเป็นพระแท่นบรรทมพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศลาดนภาลัยรัชกาลที่สองคุณขาเพื่อความเป็นสิริมงคลเขาเชื่อกันว่าการที่เราได้ลอดพระแท่นบรรทมค่ะเป็นการพลิกชีวิตและเปลี่ยนชีวิตใครมีเคราะห์ใครมีทุกข์ใครมีโศกคุณขาทั้งสี่จุดนี้ค่ะทำให้คุณพลิกชีวิตเป็นมหาเศรษฐีมีสิ่งดีๆตลอดปีสองพันสิบเจ็ดค่ะไปเราไปทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรากำลังจะทำการลอดเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ค่ะขอให้การลอดในครั้งนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้านะคะหลุดพ้นจากหนี้สินหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าพลิกชีวิตเป็นมหาเศรษฐีเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีมังกรทองสองห้าหกเจ็ดด้วยเทินสาธุสาธุไปเราไปกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ครบแล้วทั้งสี่จุดค่ะเมื่อเราทำแล้วนะคะสิ่งแรกที่เราได้คือความสบายใจคุณขา สี่จุดเป็นสี่เส้นทางมังกรคุณท่านผู้ชมนะคะดังนั้นเนี่ยใครมาครบสี่จุดแบบนี้ฉันค่ะจะพบเจอแต่สิ่งดีๆปีนี้อย่าลืมทำนะคะคุณขา
ซินแสเป็นหนึ่ง